เย้ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแบบเร่งด่วนนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีข่าวดีค่ะ ก็คือข่าวดีสำหรับน้องๆแรงงานต่างด้าวนะคะ ถ้าใครได้ฟังข่าวตอนภาคค่ำเขาก็อาจจะมีพูดนิดหน่อยเนาะ แต่เขาจะพูดไม่เยอะนะคะ PaLookGai ก็เลยแบบเพิ่งเห็นจากไลน์นะคะว่า ตอนเนี้ยที่กรมจัดหาแรงงานเนี่ยเขาประกาศแล้วนะคะ ว่าแรงงานต่างด้าวสามารถอยู่ต่อได้นะคะ ก็คือ ดีมากเลย คือจริงไม่ใช่ดีมาก คือจริงๆแล้วอะคือเกิดมาจากเหตุการณ์โควิดเนาะ เขาก็เลยเพิ่งจะมารู้ว่า เฮ้ย มีหลายคนที่แบบว่า ลักลอบเข้ามาเนาะ แล้วก็ทำให้จริงๆแล้วสถานการณ์อาจจะแบบว่า บานปลายขึ้นนะคะ ทีนี้หลายคนก็กลัวใช่ไหม คือยิ่งถ้าเป็นแรงงานกลัวว่าเขาผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะยิ่ง คือยังไงบางคนก็อาจจะหนีที่เคยได้ยินแล้วเนาะ หรือว่านายจ้างก็เอาไปปล่อยทิ้งเนาะ ก็น่าสงสารมากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ ประเด็นก็คือเขาก็เลยว่าโอเคงั้นแก้ปัญหาเนาะ เนื่องจากว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำบัตรทำอะไรก็ยากลำบากแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เปิดโอกาสให้อีกครั้ง แต่อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่า ไม่ใช่ว่าจะลักลอบกันเข้ามาอีกเนาะ โอ้โห อันนี้ไม่ไหวเนาะ นี่ก็เพลียนะ จริงๆเราก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลแบบแก้ปัญหาโอเคหรือเปล่านะคะ ก็คือตอนเนี้ยเขาประกาศแล้วนะคะว่า คณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบให้แรงงานกัมพูชาลาวและเมียนมานะ สามารถที่จะ คือผ่อนผันให้แรงงาน3สัญชาติเนี้ยทำงานอยู่ต่อในประเทศไทยได้ตามแบบ ทำงานอย่างถูกต้องนะคะ ตามกฎหมายเป็นกรณีพิเศษเนาะ แล้วก็ผ่อนผันให้ นายจ้างที่จะจ้างงานด้วยนะคะ ก็คือว่าสามารถไปลงทะเบียนได้หรือคนงานต่างด้าวเนี่ยที่ยังไม่มีนายจ้างเนี่ยก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยจะเริ่มลงทะเบียนนะคะ วันที่ 15 มกราคมนะ ปีต่อจากนี้นะ คือ วันที่ 15 เดือน 1 นะคะ ปีใหม่เนี่ย 15 เดือน 1 ปีใหม่นี้นะคะ จนถึงวันที่ 13 เดือน 2 เนาะ ปีใหม่นะคะ โดยที่ว่าเขาจะแบ่งเป็น 2 หมวด ก็คือว่าแรงงานต่างด้าวที่มีนายจ้างเนาะ แล้ว นายจ้างเนี่ยประสงค์ที่จะจ้างงานเนาะ รวมถึงโอเครับผิดชอบเรื่องของลูกที่ติดตามมาด้วยเนี่ยนะคะ ที่อายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ยนะคะ ก็คือให้นายจ้างเนี่ยยื่นเอกสารเนาะ แล้วก็ยื่นหลักฐานของรูปถ่ายของคนงานต่างด้าวเนี่ยที่กรมจัดหางานตามที่ วันเวลาที่บอกไปแล้วนะคะ ส่วน นายจ้างก็จะต้องพาคนงานเนี่ยไปตรวจสุขภาพนะคะกับโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข และซื้อประกันสุขภาพด้วยเป็นระยะเวลา 2 ปีนะคะ ก็คือให้ครอบคลุมไปถึงเมษาแต่เมื่อกี้เนี่ยนะคะก็คือ เขาบอกว่าให้อยู่ได้นะ จริงๆแล้วให้อยู่ได้ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ จนถึงปี วันที่ 13 นะ กุมภาพันธ์หรือว่าเดือน 2 เนาะ ปี 2566 นะคะ ก็คืออยู่ให้ต่อจากนี้ให้ได้ 2 ปี 2566 ปี ฝรั่งก็คือ 2523 นะคะ 2523 นะ โอเคนะคะ ทีนี้อีกหมวดหนึ่ง อันนี้แบบเล่าให้เร็วๆก่อนนะคะ อีกหมวดหนึ่งก็คือว่าคนงานที่ แรงงานต่างด้าวที่ไม่มีนายจ้างเนาะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะต้องยื่นเอกสารนะผ่านระบบออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดเป็นนายจ้างก็เมื่อกี้พูดไม่ครบก็คือผ่านระบบออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะ ส่วน คนงานต่างด้าว ที่ไม่มีนายจ้างก็ทำได้นะ ยื่นได้เองเลยนะ ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งจะมีด้วยกัน 4 ภาษานะ PaLookGai เดาว่า ระบบออนไลน์เนี่ยก็คือจะเป็นระบบเดียวกับที่ป้าลูกไก่เคยเขียนอธิบายไปแล้วนะคะ ในเว็บเรื่องของการต่อวีซ่า 2563 เนาะ ซึ่ง อันนั้นน่ะก็คือใช้ได้ แต่ว่า คือป้าลูกไก่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้อีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้า คือมันจะต้องมีการลงทะเบียนรหัสเลขที่บัตรประชาชนอะไรเงี้ยนะคะ แต่หลักการเนี่ยมันจะน่าคล้ายๆกัน ถ้าเป็นภาษาเมียนมาภาษาลาวแล้วคิดว่าน้องๆก็น่าที่จะทำได้ไม่ยากเนาะ แล้วก็ ต้องมีบัตรตรวจสุขภาพ บัตรตรวจผ่านการคัดกรองโควิดแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วซื้อประกันสุขภาพ 2 ปีนะคะ ซื้อประกันสุขภาพ 2 ปีเนาะ อันนี้ก็คือจะ ช่วยแรงงานต่างด้าวได้นะคะ ณตอนนี้ก็จะ มีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการทำเนี่ย เมื่อกี้นี้เห็นแบบเร็วๆเนาะ ก็คือจะ ประมาณเดียวกันเนาะ คือการลงทะเบียนเนี่ยก็รู้สึกว่า 1,900 บาท ค่าตรวจสุขภาพยังไม่ได้เขียนในนี้นะคะ คิดว่าไม่ต่างจากเดิมเนาะ ไม่ต่างจากเดิมนะคะ ส่วนคนงานที่ทำงานในกิจการประมง คือทำพวกประมงเนี่ยเหมือนกับสมุทรสาครที่เห็นกันเนี่ย คือเอากุ้งขึ้นมาจับกุ้งอะไรเนี่ย ก็คือในกิจการประมงทั้งหมดเนาะ ไม่ต้องลงเรือก็ เกี่ยวกับกุ้งเกี่ยวกับทะเลนี่ก็คือประมงทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับปลาเนาะ ก็คือจะต้องทำหนังสือคนประจำเรือหรือ ซีบุ๊ก เอ้ยอันนี้คือจะต้องลงเรือขออภัย คนที่แบบจะต้องเกี่ยวกับประมงและลงเรือเนี่ยนะคะ ก็จะต้องทำหนังสือคนประจำเรือหรือ Sea Book เล่มสีเขียวกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสียค่าธรรมเนียม 100 บาทเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เพิ่มไปนะคะ เดี๋ยวพอถ้าออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยว PaLookGai จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูเนาะซึ่งตอนนี้ลิงก์อันนี้มันยังเป็นภาษาไทยอยู่นะคะ ส่วนที่เขาบอกว่าออนไลน์อะระบบออนไลน์เนี่ยเขาจะทำ <coughs> 4 ภาษาเลยนะ ก็คือไทยกัมพูชาลาวเมียนมาเนาะไทยกัมพูชาลาวเมียนมานะคะ ไทยเนี่ยคือมีเดิมมีอยู่แล้วเนาะโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีให้กับน้องๆเนาะก็ไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้เขาเริ่มไปตรวจที่ไหนแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ต้องกลัวการตรวจนะ เพราะว่าณตอนนี้เขายังเปิดโอกาสให้แรงงานเนี่ยสามารถที่จะทำได้ด้วยทำบัตรได้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่แบบไม่มีนายจ้างก็ยังทำได้เลยเนาะนะคะ ส่วนทำเมื่อไหร่นะคะ ที่เขาจะเปิดให้ออนไลน์กรอกเอกสารนะคะ ก็คือวันที่ 15 มกราคมนะ ก็คือ 15 เดือน 1 นะ ถึงวันที่ 13 เดือน 2 นะคะ ของปี 2021 นะ พุทธศักราชก็คือ 2564 ปีหน้านี้แหละ ก็คือทำเดือน 1 ถึงกุมภานะคะ ก็เดี๋ยว PaLookGai จะทำสรุปเป็นคลิปให้ฟังอีกทีนึงเนาะให้แบบว่าชัดๆ อันนี้มาเล่าให้ฟังก่อน จริงๆก็ยังไม่มีคนดูสักเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็เดี๋ยวเผื่อน้องๆตื่นมาตอนเช้านะพรุ่งนี้วันที่ 31 เนาะก็จะได้เห็นว่ามีข่าวดีแล้วนะ แต่ว่าห้ามนะคะ ห้ามลักลอบเข้ามาอีกเนาะห้ามบอกเพื่อนเข้ามาอีกนะ อันนี้เขาให้เฉพาะแรงงานที่อยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้เท่านั้นนะ ถึงจะทำได้นะคะ โอเคนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะฝากกดกระดิ่งลิงๆด้วยนะคะ ถ้า PaLookGai มีข่าวอะไรอัปเดตก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ